보란 듯이 넘어서 바닥을 뚫고 저 지하까지 너 그처럼 잡겠다고 저 눈빛 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이 곳은 light up the sky. 두 눈을 보면 I can't get by. 실컷 두 사람 볼 종이가 이제 너의 하나 둘셋 How you like
ค่ะจบไปแล้วนะคะกับพาเหรดของเหล่าผีอ๊องของเรานะคะ บอกแล้วว่าปังปุริเย่สุดๆนะคะนะและสามารถนะคะมาถ่ายรูปกับเหล่าผีของเราได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็นะคะ สามารถเข้าร่วมกิจกรรมบ้านผีสิงได้นะคะ ในเวลาบ่ายโมงตรงที่จะถึงอีกอีกสักครู่เดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะขอให้ลูกค้าค่ะช้อปปิ้งในงานของ